เด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งยืนขายล็อตเตอรี่อยู่ริมถนนตามลำพัง ใครจะคิดว่าเพียงไม่กี่นาทีต่อมาเขาจะต้องเลือกระหว่างความกลัวหรือช่วยชีวิตตำรวจหญิงที่เขาไม่เคยรู้จัก และการตัดสินใจครั้งนั้นไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตเธอแต่มันเปลี่ยนทั้งชะตาของเขาไปตลอดกาล เรื่องจริงสุดสะเทือนใจที่จะทำให้คุณต้องหยุดหายใจในทุกวินาที หนูน้อยขายล็อตเตอรี่ยืนอยู่ตรงหัวมุมถนนที่คึกคัก แสงแดดแผดเผาผิวของเขาจนแสบ เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์บนถนนดังอื้ออึง กลิ่นควันจากท่อไอเสียปะปนกับกลิ่นหอมของข้าวแกงที่ตั้งขายข้างทาง เขาถือแผงล็อตเตอรี่เก่าๆไว้แนบอก สายตาไล่มองผู้คนที่เดินผ่านไปมาอย่างหวังจะขายได้สักใบ จู่ๆเสียงหวีดของเบรกก็ดังขึ้น ชายวัยกลางคนคนหนึ่งวิ่งหนีออกมาจากร้านทองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ในมือของเขาถือกระเป๋าผ้าใบหนึ่งแน่น ตำรวจหญิงนายหนึ่งไล่ตามมาติดๆ เธอหอบหายใจแรง ขาทั้งสองข้างเหยียบย่ำถนนร้อนระอุ แต่เธอก็ไม่ลดความเร็วลงแม้แต่น้อย หนูน้อยมองเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างตกตะลึง ผู้คนร้องเสียงหลง บางคนรีบวิ่งหนีออกห่าง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป หนูน้อยรู้สึกเหมือนหัวใจเขาเต้นแรงจนจะทะลุอก เขามองเห็นชายคนนั้นวิ่งตรงเข้ามาทางเขา ตำรวจหญิงตามมาติดๆ ในชั่วขณะหนึ่งที่โลกเหมือนหยุดหมุน เสียงฝีเท้ากระทบพื้นปูนดังก้องในหู ลมหายใจของเขาขาดช่วงไปเสี้ยววินาที แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ชายร้ายสะดุดกระถางต้นไม้ที่วางข้างถนน เขาล้มลงกระแทกกับพื้นอย่างแรง กระเป๋าหลุดจากมือกลิ้งไปใกล้กับเท้าของหนูน้อย ตำรวจหญิงตรงเข้าควบคุมตัวชายคนนั้นทันที แต่ในจังหวะเดียวกัน มืออีกข้างของชายคนนั้นกลับควักมีดพับออกมาอย่างรวดเร็ว แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเคียดแค้น เขาหันปลายมีดใส่ตำรวจหญิงทันทีที่เธอเผลอ หนูน้อยเบิกตากว้าง เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ขาเขาสั่นเทาแต่กลับก้าวออกไปขวางอย่างไม่รู้ตัว เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วบริเวณ หนูน้อยยกแขนขึ้นบังร่างของตำรวจหญิงอย่างลืมตัว ใบมีดเฉียดผิวหนังของเขาไปเพียงนิดเดียว เสียงโลหะขูดกับโลหะดังขึ้น เป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจหญิงใช้กระบองฟาดใส่แขนของคนร้ายอย่างแม่นยำ มีดหลุดจากมือของชายคนนั้น ตกลงกระแทกพื้นด้วยเสียงหนัก ผู้คนเริ่มปรบมือให้กับความกล้าหาญ ตำรวจหญิงรีบหันมาดูเด็กชาย มือของเขามีเลือดซึมออกมา เธอคุกเข่าลงข้างตัวเขาน้ำตาคลอ หนูโอเคไหมลูกเสียงของเธอสั่น หนูน้อยพยักหน้าทั้งที่มือยังสั่น รอบข้างเริ่มมีเสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา รถพยาบาลจอดเทียบอย่างรวดเร็ว หนูน้อยถูกพาขึ้นเปลอย่างระมัดระวัง ในมือน้อยๆยังถือแผงล็อตเตอรี่อยู่แน่น ตำรวจหญิงเดินตามขึ้นรถไปด้วย มือของเธอกุมมือเล็กๆนั้นไว้แน่น เธอมองเด็กชายเหมือนกำลังมองผู้มีพระคุณ ในหัวของเธอยังวงเวียนกับภาพที่เด็กชายกระโดดเข้าขวางมีดเพื่อปกป้องเธอ ภายในรถพยาบาลเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรที่เต้นเป็นจังหวะ เธอยังจำกลิ่นเลือดอ่อนๆที่โชยมาได้แม่น กลิ่นนั้นทำให้เธอรู้ว่าชีวิตของเธอเกือบจะจบลงตรงนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กชายคนนี้ หนูน้อยที่เพียงอยากขายล็อตเตอรี่ให้ได้สักใบในวันนั้น กลายเป็นผู้ช่วยชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงแค่ยิ้มบางๆขณะที่หลับตาลงด้วยความอ่อนล้า ร่างกายเล็กๆสั่นเทาเพราะเลือดที่เสียไป แต่มือของเขายังกุมแผงลอตเตอรี่อยู่แน่นไม่ยอมปล่อย ตำรวจหญิงมองภาพนั้นอย่างเจ็บปวด เธอสาบานในใจว่าเด็กคนนี้จะไม่มีวันลำบากอีกต่อไปในชีวิตนี้ รถพยาบาลแล่นฝ่าการจราจรด้วยความเร่งรีบ ไฟกระพริบสะท้อนผ่านกระจกหน้าต่าง ภายในรถอุณหภูมิเย็นจัดแต่หัวใจของตำรวจหญิงร้อนราวกับไฟ เธอเฝ้ามองใบหน้าซีดเซียวของเด็กชาย มือเล็กๆยังคงกุมมือเธอไว้แน่นแม้หลับตา เสียงลมหายใจของเขาค่อยๆช้าลง เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นน้ำตา ทุกวินาทีดูเหมือนยืดยาวออกไป โรงพยาบาลอยู่ไม่ไกลแล้ว ทันทีที่รถจอดแพทย์และพยาบาลก็กรูกันเข้ามา เขาถูกยกขึ้นเปลอย่างรวดเร็ว เธอวิ่งตามไปตลอดทาง เสียงล้อเปลกระทบพื้นดังสะท้อนในโถงโรงพยาบาล เขาจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เธอถามด้วยเสียงสั่น แพทย์ไม่ตอบทันที เพียงแค่พยักหน้าแล้วหันไปสั่งการให้ทีมเร่งช่วยเหลือ ตำรวจหญิงยืนรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินคนเดียว เสียงรอบตัวเงียบลงจนเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและกลิ่นเหงื่อของความกังวลปะปนกัน เธอหันมองไปที่แผงลอตเตอรี่ที่เจ้าหน้าที่นำออกมาให้ แผงนั้นเปื้อนเลือดเล็กน้อย แต่กลับดูเหมือนของมีค่าที่สุดในโลก เธอหยิบมันขึ้นมาเบาๆ ภาพในหัวย้อนกลับไปยังวินาทีนั้นอีกครั้ง ตอนที่เด็กชายยืนขวางมีดแทนเธอ ตอนที่เขายิ้มให้ทั้งที่เจ็บปวด ทุกอย่างยังแจ่มชัดในความทรงจำ น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนแผงลอตเตอรี่ เธอหลับตาแน่น ภาวนาให้เด็กชายผ่านพ้นคืนนี้ไปให้ได้ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า นาฬิกาบนผนังเดินช้าเหมือนกับหยุดนิ่ง ทุกเสียงในโรงพยาบาลฟังดูห่างไกล ตำรวจหญิงยังยืนอยู่ที่เดิม หลังพิงผนังมือกุมแผงล็อตเตอรี่อย่างแน่นหนา จนกระทั่งประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก แพทย์เดินออกมาช้าๆ ใบหน้าของเขาเคร่งเครียดแต่แฝงแววโล่งใจ เขาปลอดภัยแล้วครับ เสียงนั้นดังก้องในหัวของเธอ เหมือนสายลมพัดผ่านใจที่หนักอึ้ง เธอทรุดนั่งลงช้าๆน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หัวใจที่แบกความกลัวมาตลอดคลายลงทันที เด็กคนนี้กล้าหาญมากเขาเสียเลือดเยอะแต่หัวใจเขาแข็งแรง ตำรวจหญิงพยักหน้าเบาๆ เธอพูดอะไรไม่ออก แค่ยิ้มทั้งน้ำตา ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เธอได้เข้าไปเยี่ยมเขา ในห้องพักผู้ป่วยเด็กชายยังนอนนิ่งอยู่บนเตียง มีสายระโยงระยางพาดผ่านร่างกายเล็กๆนั้น แต่เขาหายใจเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เธอนั่งลงข้างเตียงอย่างเบามือ ยื่นแผงลอตเตอรี่คืนให้เขา เขาลืมตาขึ้นช้าๆดวงตายังมึนงงเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นหน้าเธอรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏขึ้น ขายได้หรือยังครับ เสียงของเขาเบาแหบพร่า แต่ก็ทำให้เธอหลุดหัวเราะทั้งน้ำตา ขายหมดแน่นอนขายดีจนไม่มีใบเหลือ เด็กชายหัวเราะแผ่วๆ เสียงหัวเราะนั้นเบาแต่หนักแน่น เหมือนกับหัวใจที่กล้าหาญของเขา ตำรวจหญิงลูบศีรษะเขาเบาๆ ขณะที่ดวงตาเธอยังคงจับจ้องใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเล็กๆ แต่สำหรับเธอ เขาคือฮีโร่ที่สวรรค์ส่งมาในวันที่เธอเกือบหมดความหวัง เธอไม่รู้ว่าอะไรทำให้เด็กคนหนึ่งกล้าหาญได้ถึงเพียงนี้ แต่เธอรู้ว่าเขาไม่ควรต้องมาเจอกับอะไรเช่นนั้นเลย ร่างเล็กๆบนเตียงนอนนิ่ง แต่หัวใจของเขาเต้นอย่างกล้าหาญเกินตัว เธอยังจำมือเล็กๆคู่นั้นที่ยื่นเข้ามาขวางมีดได้ไม่ลืม ภาพนั้นฝังแน่นในหัวใจ แม้หลับตาก็ยังเห็น วันต่อมาข่าวเรื่องเด็กชายขายลอตเตอรี่ที่ช่วยชีวิตตำรวจหญิงแพร่สะพัดไปทั่ว หนังสือพิมพ์ลงภาพเขายิ้มอ่อนในห้องพยาบาล ช่องข่าวต่างๆพูดถึงความกล้าหาญของเขา คนทั้งเมืองพูดถึงเขา หลายคนส่งของขวัญมาให้ มีคนแห่มาเยี่ยมเขาแน่นโรงพยาบาล แต่ท่ามกลางทุกความชื่นชม เด็กชายยังเป็นแค่เด็กชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยยืนอยู่ตรงหัวมุมถนน ที่เพียงอยากขายลอตเตอรี่เพื่อช่วยแม่จ่ายค่าเช่าห้อง ตำรวจหญิงรู้เรื่องนั้นในคืนเดียวกัน เธอแอบไปถามพยาบาล และได้รู้ว่าเด็กชายอาศัยอยู่กับแม่ในห้องเช่าขนาดเล็ก แม่ของเขาทำงานเป็นแม่บ้านในห้าง และลูกชายก็ช่วยขายลอตเตอรี่หลังเลิกเรียน เธอฟังแล้วน้ำตารื้น หัวใจที่เคยถูกมีดจ่อไว้กลับถูกแทงซ้ำด้วยความจริงของชีวิตเด็กชาย แต่ครั้งนี้มันแทงด้วยความสงสาร และคำสัญญาใหม่ในใจของเธอเริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆ วันรุ่งขึ้นเธอไปเยี่ยมเด็กชายอีกครั้ง ในมือถือถุงใส่ของกินและหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่ง เด็กชายยิ้มทันทีที่เห็นเธอ ดวงตาเขาสดใสขึ้นกว่าวันก่อน วันนี้อารมณ์ดีขึ้นนะ เธอพูดเบาๆ ครับพยาบาลให้กินโจ๊กอุ่นๆอร่อยมากเลย เธอหัวเราะเบาๆแล้วนั่งลงข้างเตียง ยื่นหนังสือการ์ตูนให้เขา ขอบคุณครับ เขารับไว้ด้วยความดีใจ เธอมองเด็กชายอ่านไปเงียบๆ ความคิดวงเวียนอยู่ในหัวเธอไม่หยุด หลังจากเงียบไปพักใหญ่ เธอก็พูดขึ้น ถ้าพี่อยากให้หนูไปอยู่บ้านพี่ หนูจะยอมไหม เด็กชายชะงัก เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ สายตาของเขาสั่นไหวเหมือนคลื่นเล็กในบ่อน้ำตา เธอรีบบอกต่อ พี่ไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรในชีวิตหนูหรอก พี่แค่อยากให้หนูได้เรียนได้กินอิ่มมีที่นอนดีๆ พี่อยากให้หนูมีโอกาสแบบที่เด็กดีๆควรได้มี เด็กชายไม่ตอบในทันที เขาก้มหน้าลงมองแผงล็อตเตอรี่ที่วางอยู่ข้างเตียง นิ้วเล็กๆลูบผ่านแผงเก่าๆนั้นอย่างเบามือ เธอรอคำตอบโดยไม่เร่ง เงียบเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้น แววตาเขาไม่ใช่ของเด็กขายล็อตเตอรี่อีกต่อไป แต่เป็นแววตาของคนที่เข้าใจว่าชีวิตเพิ่งเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาพยักหน้าเบาๆพร้อมรอยยิ้มที่อาบน้ำตา ครับหนูอยากมีพี่เป็นครอบครัว น้ำตาของเธอไหลทันทีที่ได้ยินคำนั้น เธอยื่นมือออกไปกุมมือเขาแน่น มือหนึ่งใหญ่มือหนึ่งเล็ก แต่เชื่อมถึงกันด้วยบางสิ่งที่ลึกกว่าสายเลือด ความเงียบในห้องถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น เด็กชายวางหนังสือการ์ตูนไว้ข้างตัว แล้วมองหน้าเธออีกครั้ง แม่หนูจะโอเคไหมครับถ้าหนูไปอยู่กับพี่ คำถามนั้นทำให้เธอชะงักไปเล็กน้อย เธอรู้ว่าแม่ของเขาคงเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิต พี่จะไปคุยกับแม่หนูเอง เธอตอบเสียงหนักแน่น เราจะหาทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เด็กชายยิ้มอีกครั้ง เป็นรอยยิ้มที่สะอาดและจริงใจ จากนั้นไม่นานแม่ของเขาก็มาถึงโรงพยาบาล เธอสวมเสื้อแม่บ้านสีซีดเดินเร็วๆด้วยสีหน้ากังวล ทันทีที่เห็นลูกชายเธอรีบกอดเขาแน่น น้ำตาของแม่ลูกไหลรวมกัน ตำรวจหญิงยืนมองภาพนั้นเงียบๆ หัวใจเธออบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เมื่อแม่ของเด็กชายหันมาเธอยกมือไหว้อย่างสุภาพ ขอบคุณที่เลี้ยงลูกได้เข้มแข็งและกล้าหาญแบบนี้ค่ะ แม่ของเด็กชายยิ้มอย่างอ่อนแรง เขาแค่เด็กคนหนึ่งค่ะหนูไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องเสี่ยงขนาดนี้ แต่เขากล้าหาญมาก ตำรวจหญิงสูดลมหายใจลึกแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงใจ ถ้าแม่อนุญาตหนูอยากดูแลเขาให้เขามีอนาคตที่มั่นคงขึ้น แม่ของเขานิ่งไปชั่วขณะ เธอหันไปมองลูกชายของตัวเอง เห็นแววตาที่อ้อนวอนเงียบๆ เธอยิ้มออกมาทั้งน้ำตา ถ้าคุณรักเขาจริงฉันก็เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดี คำตอบนั้นเหมือนปลดล็อกบางอย่างในหัวใจของทุกคนในห้อง เด็กชายยิ้มกว้างน้ำตาคลอ ตำรวจหญิงกุมมือแม่ของเขาแน่น เป็นสัญญาเงียบๆระหว่างผู้หญิงสองคน คนหนึ่งให้ชีวิต อีกคนหนึ่งจะมอบโอกาสใหม่ให้ชีวิตนั้น หลังจากวันนั้นโลกของเด็กชายเปลี่ยนไป เขาได้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่กับตำรวจหญิง มีห้องนอนของตัวเอง มีเตียงที่นุ่มมีโต๊ะเขียนหนังสือ ในตู้เย็นมีนมที่เขาชอบ มีข้าวร้อนๆรออยู่ทุกเย็น เขาได้ไปโรงเรียนทุกวัน ไม่ต้องยืนกลางแดดขายล็อตเตอรี่อีกต่อไป แต่เขายังเก็บแผงล็อตเตอรี่อันเดิมไว้ในลิ้นชัก เพราะมันไม่ใช่แค่ไม้กระดานเก่าๆ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ วันหนึ่งเขาถามตำรวจหญิงว่า พี่คิดว่าหนูจะเป็นตำรวจได้ไหมครับ เธอยิ้มกว้าง หนูเป็นตำรวจอยู่แล้ว นี่คนที่กล้าหาญที่สุดที่พี่เคยเจอ ดวงตาของเขาเปล่งประกาย หัวใจที่เคยอ่อนล้ากลับเข้มแข็งขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่เขามองแผงลอตเตอรี่นั้น เขาไม่เห็นความยากจนอีกต่อไป เขาเห็นการเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่เขาเป็นคนสร้างเองด้วยหัวใจ วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบงาม ฤดูร้อนเปลี่ยนเป็นฝนฤดูฝนเปลี่ยนเป็นหนาว เด็กชายเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงในบ้านที่อบอุ่น ตำรวจหญิงยังคงทำงานอย่างเข้มแข็ง แต่ทุกเย็นเธอจะกลับบ้านมาตรงเวลา เพื่อกินข้าวกับเด็กชายที่กลายเป็นลูกในหัวใจ บางครั้งพวกเขาก็นั่งคุยกันเรื่องข่าวในทีวี บางครั้งก็หัวเราะไปกับเรื่องไร้สาระในหนังสือการ์ตูน คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกพรำๆ เด็กชายเดินออกมาจากห้องนอนเงียบๆ ในมือถือแผงลอตเตอรี่เก่าอันนั้น เขานั่งลงข้างตำรวจหญิงที่กำลังจิบชาร้อน เธอมองเขาอย่างแปลกใจ ฝันร้ายเหรอ เธอถามเบาๆ เขาส่ายหน้า หนูแค่คิดถึงวันนั้น เสียงของเขานุ่มและหนัก เธอวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ มืออุ่นๆกุมมือของเขาไว้แน่น พี่ไม่อยากให้หนูต้องคิดถึงมันด้วยความเจ็บปวด ไม่ครับ เขาพูดเร็วขึ้น หนูคิดถึงมันเพราะมันเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าไม่มีวันนั้นหนูก็อาจจะยังเดินขายลอตเตอรี่อยู่ริมถนน แต่เพราะวันนั้นหนูมีพี่ เธอยิ้มน้ำตาซึม หนูก็ให้ชีวิตใหม่กับพี่เหมือนกันนะ เงียบไปพักหนึ่ง เสียงฝนข้างนอกยังคงตกกระทบหลังคาเบาๆ เด็กชายวางแผงลอตเตอรี่ลงบนตักเธอ พี่เก็บให้หนูหน่อยได้ไหมครับ หนูอยากให้มันอยู่กับคนที่หนูรักที่สุด เธอรับมันมาอย่างเบามือ เหมือนถือหัวใจของเขาไว้ทั้งดวง เธอไม่ได้พูดอะไร แค่กอดเขาแน่นในความเงียบ เพราะบางความรัก ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆก็ชัดเจนที่สุด หลายปีผ่านไปเด็กชายคนนั้นเติบโตเป็นวัยรุ่นหนุ่มเต็มตัว เขายังคงตั้งใจเรียนเสมอ ในห้องของเขามีภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งติดไว้ข้างเตียง เป็นภาพเขาในชุดโรงพยาบาลข้างๆมีตำรวจหญิงยืนยิ้ม บนโต๊ะเขียนหนังสือมีแผงล็อตเตอรี่อันเดิมวางไว้อย่างเรียบร้อยในกรอบใส ทุกเช้าเขาจะมองมัน ไม่ใช่เพื่อระลึกถึงความเจ็บปวด แต่เพื่อเตือนใจว่าเขามาจากที่ใด และกำลังจะไปถึงไหน วันหนึ่งเขาถือจดหมายฉบับหนึ่งวิ่งเข้ามาในบ้าน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม พี่ หนูสอบติดโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ตำรวจหญิงเงยหน้าจากครัว ในมือนั้นยังถือผ้ากันเปื้อนเปื้อนแป้ง เธอวางของทั้งหมด เดินเข้าไปกอดเขาแน่น พี่ภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลยรู้ไหม หนูอยากเป็นตำรวจที่ดีเหมือนพี่ เธอหัวเราะทั้งน้ำตา ไม่ต้องเหมือนพี่ก็ได้ลูกแค่เป็นตัวของหนูในแบบที่ดีที่สุด เขาพยักหน้าดวงตาแน่วแน่ แม้วันนี้เขาจะไม่ได้ถือแผงลอตเตอรี่อีกแล้ว แต่หัวใจของเขายังมีคุณค่ามากกว่ากระดาษทุกใบบนแผงนั้น หัวใจที่กล้าหาญ หัวใจของเด็กน้อยริมถนน ที่เคยเปลี่ยนชะตาของใครอีกคนไปตลอดชีวิต วันปฐมนิเทศของโรงเรียนนายร้อยมาถึง สนามฝึกอบรมเต็มไปด้วยใบหน้าใหม่ เด็กหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางแถวเรียงตรง เครื่องแบบใหม่สะอาดตัดพอดีตัว บนหน้าอกมีชื่อของเขาปักไว้อย่างชัดเจน เขายืนหลังตรงดวงตาจับจ้องไปข้างหน้า ภาพวันเก่าๆผุดขึ้นในหัว ภาพมีดในมือโจร ภาพมือเล็กของเขาที่กุมเลือดของตัวเอง ภาพรอยยิ้มของตำรวจหญิงในวันแรกที่เจอ เสียงเป่านกหวีดดังขึ้น เสียงฝีเท้าทั้งสนามดังกึกก้อง แต่เสียงในใจของเขาดังกว่า หนูอยากมีพี่เป็นครอบครัว เขายังจำคำนั้นได้ทุกถ้อยคำ พักเที่ยงวันนั้นเขาโทรหาบ้าน เสียงของตำรวจหญิงดังขึ้นที่ปลายสาย พี่ครับหนูอยากให้พี่มางานพิธีสาบานตนของหนูนะ เธอหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องขอพี่ก็ต้องไปอยู่แล้วสิลูก จะไปทั้งน้ำตาเลยด้วย เขายิ้มอย่างเงียบๆ มือที่เคยถือแผงลอตเตอรี่วันนี้ถือความฝันของตัวเองแทน ไม่มีใครในสนามรู้เรื่องราวของเขา ไม่มีใครรู้ว่าเด็กหนุ่มในแถวเรียงตรงคนนั้น เคยเป็นแค่เด็กริมถนนที่ขายลอตเตอรี่เพื่อเลี้ยงแม่ แต่เขารู้ และแค่เขารู้ก็เพียงพอแล้ว หลายเดือนผ่านไป วันแห่งพิธีสาบานตนมาถึง สนามใหญ่ของโรงเรียนนายร้อยเต็มไปด้วยครอบครัวของเหล่าผู้เข้ารับคำปฏิญาณ เสียงเพลงบรรเลงอย่างสง่างาม เด็กหนุ่มยืนอยู่ในแถวชุดเต็มยศ เขายืนหลังตรงคอเชิดดวงตามั่นคง บนอัฒจันทร์ตำรวจหญิงนั่งอยู่ในชุดสุภาพ เธอถือดอกไม้ช่อเล็กไว้ในมือ น้ำตาคลอเมื่อเห็นเขาเดินผ่านต่อหน้า หลังพิธีจบลง เขาเดินเข้ามาหาเธอช้าๆ ถอดหมวกออกก้มศีรษะให้ ขอบคุณนะครับพี่ เธอกอดเขาแน่น หนูทำได้แล้ว เขาพยักหน้ายิ้มอย่างอ่อนโยน แต่หนูจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ หนูจะเป็นตำรวจที่ดีที่สุดเพื่อคนอื่นเหมือนที่พี่เคยช่วยหนู เธอไม่พูดอะไรอีก เพียงยิ้มทั้งน้ำตา ในใจของเธอมีความสุขล้นจนเกินจะเอ่ย และในหัวใจของเขา ไม่มีคำว่าเด็กขายล็อตเตอรี่อีกต่อไป มีเพียงชายหนุ่มที่กล้าหาญผู้เคยเปลี่ยนโชคชะตาของทั้งชีวิตด้วยหัวใจดวงเล็ก และความรักอันยิ่งใหญ่ของคนแปลกหน้าคนหนึ่ง ที่กลายมาเป็นครอบครัวที่แท้จริงของเขา